กกท.ยืนยันที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลในการใช้ราชมังคลากีฬาสถานจัดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยมาโดยตลอดดร.ก้อง สัตยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงกรณีที่เจชนาธิป สรงกระสินธุ์ให้สัมภาษณ์ในงานมีเดียเดย์ที่สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดว่า ราชมังคลากีฬาสถานมีการจัดแต่กิจกรรมคอนเสิร์ตแต่ในขณะเดียวกันการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยกลับไม่เคยได้ลงทำการแข่งขันเลยซึ่งทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้นั้น สำหรับการใช้ราชมังคลากีฬาสถานในการจัดแข่งขันกีฬาหรือจัดกิจกรรมต่างๆ เบื้องต้นกอท.มีการจัดสรรการใช้สนามตามแผนงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นอันดับแรกโดยประสานงานกับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างต่อเนื่องถึงแผนงานการใช้สนาม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาราชมังคลากีฬาสถานได้จัดการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน 17 ปีชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2566 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีได้แก่ญี่ปุ่นอินเดียเวียดนามอุซเบกิสถานอีกด้วยผู้ว่าการกกท.กล่าวเพิ่มเติมว่ากกท.มุ่งเน้นและสนับสนุนเรื่องกีฬามาเป็นอันดับแรก หากเว้นว่างจากช่วงของแผนงานการใช้สนามจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กกท.จึงให้หน่วยงานราชการและหน่วยงานเอกชนสามารถแจ้งความจำนงในการใช้ราชมังคลากีฬาสถานและดำเนินการเก็บค่าใช้จ่ายตามกฎระเบียบของกกท.หากในอนาคตสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีแผนงานจะใช้ราชมังคลากีฬาสถานในการจัดการแข่งขันและฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยกกท.ก็มีความยินดีที่จะจัดสรรสนามสำหรับให้สมาคมเข้าใช้ตามวันและเวลาที่แจ้งความประสงค์มาต่อไป